ขยับไปหน่อยช็อป ช็อป ช็อปตื่นเดี๋ยวนี้นะนี่ช็อปเอาใครมานอนด้วยเนี่ยช็อป ลุกขึ้นมาเลยเอาใครมานอนด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ยมิวโวยวายอะไรเนี่ย
จะอะไรล่ะมิวถามว่าเอาผู้หญิงที่ไหนมานอนด้วยไปหิ้วใครมาอีกแล้วฮะ
เฮ้ย
ช็อป
มิว ไปไหนอะ
ช็อปมีอะไรจะแก้ตัวกับมิวไหมรีบพูดมาเลย
ไม่มี
ช็อปถ้าช็อปยังเป็นแบบนี้อยู่นะมิวว่าเราเลิกกันเถอะ ช็อปโง่มากเลยนะที่ไปเอาคนแก่แบบนั้นมาทำเมียหรือยังไงหรือเห็นว่าเขามีฐานะดีกว่าหน่อยก็เลยทำตัวเป็นไม้เลื้อยเกาะคนแก่กินแบบนั้นเหรอ
นี่คุณจะบอกเลิกผมอ่ะคุณต้องพยายามให้ผมเป็นคนผิดด้วยเหรอ
ช็อปจะบอกว่ามิวเป็นคนผิดเหรอที่มิวบอกเลิกช็อปอะทั้งที่ช็อปนอกใจมิวเนี่ยนะมิวไม่รู้มิวจะด่าช็อปยังไงเลยอะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าจะเลิกกันน่ะเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาด่าเขาแบบนี้ช็อปอะเขาเป็นของฉันแล้วเชิญออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว
แต่บ้านหลังนี้เป็นของช็อปคุณเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
ที่รักคะ คุณน่ะเป็นเจ้าของบ้านคุณมีสิทธิ์จะให้ใครอยู่หรือมีสิทธิ์จะให้ใครไปก็ได้ใช่ไหมคะ
มิว คุณออกไปจากบ้านผมได้แล้วคุณเป็นคนบอกเลิกผม เก็บข้าวเก็บของแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
อีกแล้วอ่ะ
นี่ออกไปหมดออกไปหมด
พี่ไก่ครับ พี่ไก่ทำอะไรครับเนี่ยรดน้ำมนต์ทำไมครับ
ก็พี่อะไล่เอาความซวยออกไปจากในบ้านไงจ๊ะ ช็อป ไม่ต้องกังวลนะต่อไปเนี้ยพี่จะรับผิดชอบชีวิตช็อปเอง แล้วบ้านหลังเนี้ย ช็อปก็ไม่ต้องผ่อนธนาคารแล้วนะ เดี๋ยวพี่อะ จะเอาเงินสดมาปิดธนาคารเอง
จริงเหรอครับพี่ไก่
จริงสิ
ชอบรักพี่ไก่นะครับ
พี่ก็รักช็อป อ้าวช็อป ช็อป ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอ่ะขอพี่ดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ช็อปเอามาให้พี่ดู
คือมันเป็นเอกสารของผมเองครับ
ไหนให้พี่ดูหน่อย โถเอ้ย นึกว่าอะไร ก็แค่จดหมายทวงค่าเทอม เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ไก่ คือผมจะลองหางานทำลองหาเงินเองดูดีกว่าครับ
ช็อป ช็อปมันจะดูถูกพี่มากเกินไปแล้วนะ ค่าเทอมแค่เนี้ยพี่ยังมีปัญญาจ่ายให้ช็อป
ก็ ผมเกรงใจพี่ไก่อะครับพี่ไก่ปิดบ้านให้ผมแถมยังต้องมาจ่ายค่าเทอมให้ผมอีก
ช็อป ช็อปอะไม่ใช่คนอื่นนะ ช็อปมาเป็นคนที่พี่รัก และเราอะก็เหมือนคนคนเดียวกันนะ
ขอบคุณนะครับพี่ไก่ ชอบอะรักพี่ไก่ที่สุดเลย
พี่ก็รักช็อปที่สุดเลย
แม่ทำไม แม่ย้ายบ้านใหม่อ่ะแล้วบ้านเก่าเราล่ะ
คือ พอดี แม่ย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเก่าแม่ก็เลยให้เขาเช่า ว่าแต่ไอ้อะ ตามมาหาแม่ถูกได้ยังไงเนี่ย แล้วไม่อยู่กับพ่อเหรอ
ก็พ่อนะสิแม่เขา มีแม่เลี้ยงคนใหม่อ่ะ แล้วแม่เลี้ยงคนนั้นอ่ะก็ด่าไอ้ใช้ไอ้ไอ้ทนไม่ได้ก็เลยมาอยู่กับแม่เนี่ยแหละ แล้วไอ้ก็เพิ่งสอบติดมหาลัยด้วยก็เลยว่าจะย้ายมาอยู่กับแม่เลย
เอ่ม ไอ้ แม่ว่ามหาลัยอ่ะ มันน่าจะไกลจากบ้านเนี้ย เดี๋ยวแม่เช่าหอให้ไอซ์อยู่ดีไหมลูก สะดวกสบาย เดี๋ยวแม่ซื้อรถให้ไอซ์ด้วยก็ได้ลูก อยู่ใกล้หอเลย ดีกว่าไหมลูก
ไม่เอาอะแม่ไอ้อะอยากอยู่กับแม่อยากดูแลแม่ดีไหมอยู่ด้วยกัน
คือ
แม่ ใครอะ
คือ
ใคร
ช็อปเขาเป็นแฟนแม่อะลูก
ฮะ แฟนเหรอแม่ แม่ แม่คบผัวเด็กเหรอ อายุก็ ห่างกัน30 กว่าปีเลยนะแม่ ไอ้ไม่ยอมอ่ะแม่ต้องเลิกคบกับผู้ชายคนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่เลิกไม่ได้หรอกไอ้แม่รักเขา
แม่ ยังไงแม่ก็ต้องเลิกอ่ะ
นี่คุณครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ เรื่องของความรักอ่ะ มันห้ามกันไม่ได้หรอก ผม รักพี่ไก่ และผมก็อยากดูแลพี่ไก่ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
รักเหรอ ได้งั้นไอ้ก็จะอยู่บ้านหลังเนี้ยอยู่ด้วยกัน3 คนเลยแม่
ไอ้พูดไม่รู้เรื่องเหรอ แม่บอกว่าไอ้อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่จะเช่าหอให้ไอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วไง
ฮะก็ไอ้จะอยู่อะแม่
พี่ไก่
แม่ แม่ ลงมาคุยกันก่อน
พี่ไก่ครับ พี่ไก่โอเคไหมครับ
ช็อป ถ้าจะให้ลูกสาวพี่อ่ะมาอยู่ที่นี่พี่ก็เกรงใจลูกสาวที่เขาจะมาเห็นภาพเราอยู่ด้วยกันแต่ต่างวัยกันน่ะ ช็อป ช็อปมั่นใจไหม ว่าจะรัก และดูแลพี่ไปตลอดชีวิตน่ะ
ผมมั่นใจ ผมสัญญานะครับพี่ไก่ ว่าผมจะรัก แล้วก็จะดูแลพี่ไก่ไปตลอดชีวิต
ขอบใจนะช็อป ถ้าอย่างนั้นน่ะ บ้านหลังเนี้ย พี่ขอยกให้เป็นของลูกสาวพี่ได้ไหมช็อป แล้วเราก็ไปซื้อบ้านหลังใหม่อยู่ด้วยกัน
ตามใจพี่ไก่เลยครับ เพราะถึงยังไงบ้านหลังเนี้ย ก็ใช้เงินพี่ไก่ปิดแบงก์อยู่ดี โอนเป็นชื่อพี่ไก่เลยก็ได้ครับ
ช็อป พี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆ พี่รักช็อปนะ
ผมก็รักพี่ไก่นะครับ
บ้านหลังนี้เลยนะครับ3ห้องนอน4ห้องน้ำเลยครับผมแถมทำเลอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับเดินทางไปไหนสะดวกครับใกล้สนามบินด้วยครับในราคาแค่8 ล้านบาทเองครับสนใจไหมครับผม
อืม สรุปเอาหลังนี้ล่ะค่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อเรื่องเงินกู้กับธนาคารให้นะครับ
ค่ะ
ถ้าให้ผมแนะนำนี่กู้ในนามของคุณช็อปจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะได้ผ่อนยาวนานกว่าแถมผ่อนน้อยกว่าด้วยครับ
ยังไงดีคะช็อป แต่ พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะผ่อนในชื่อช็อปอ่ะพอผ่อนหมดนะก็โอนเป็นชื่อช็อปเลยไงคะ เอานะพี่สัญญาว่าพี่จะพยายามโปะให้หมดภายใน2 ปีไม่ต้องกังวล
แบบนั้นก็ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะติดต่อธนาคารให้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นเชิญดูบ้านก่อนครับผม
ครับ
เชิญเลย
บ้านของเราช็อป
ขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยนะครับ
รังรักของเราเข้าไปดูข้างในไหม
ไปครับไป
ช็อป นี่กุญแจรถ ลองเช็ครถดูก่อนได้นะ รถคันนี้ตัวท็อปของร้านเลย
สวยมากเลยอะ
ว่าแต่แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะ อายุยังน้อย มีทั้งรถ มีทั้งบ้านเป็นของตัวเอง แฟนแกเนี่ยน่าจะรักแกมากเลยละสิ ถึงยอมซื้อรถซื้อบ้านเป็นชื่อแกหมดเลย
ถ้าฉันจะออก
ช็อปคะ รถมาส่งแล้วเหรอคะ
ใช่ครับพี่ไก่
สวัสดีค่ะคุณป้า
จ๋า นี่พี่ไก่แฟนของช็อปเอง
แฟนช็อปเหรอเฮ้ย ขอโทษทีนะคะหนูไม่รู้ว่าช็อปจะมีแฟน ขอโทษค่ะถ้าสนใจรถรุ่นไหนอีกโทรหาจ๋านะจ๋าพร้อมบริการขอตัวนะคะ เดี๋ยว
ไก่อย่าไปสนใจเลยนะครับ เรามาดูรถกันดีกว่าครับสวยมากเลยครับ
เพื่อนช็อปอ่ะ มองว่าพี่แก่ใช่ไหม
โอ้ยอย่าไปสนใจเลยถึงแก่แต่ก็น่ารักขนาดเนี้ยชอบถึงรักพี่ไก่ไงครับ
ก็ได้ดูรถปะดูรถกันเลย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยสวยจัง เที่ยงคืนกว่าแล้วยังไม่กลับอีกช็อปนี้ ช็อป เมามาอีกแล้วเหรอเนี่ย ช็อป ช็อป ลุกขึ้นมาคุยก่อนสิกลับบ้านดึกทุกวันเลยนะเนี่ยแล้วเมากลับมาทุกวันด้วย โอ๊ย เฮ้ย ภาระจริงๆเลย เลี้ยงลูกหรือเลี้ยงผัววะเนี่ย บ้านดึกทุกวันเลยช็อปนี่ กลับดึกทุกวันเลยอะ เหม็นด้วย เฮ้ย นี่มันรอยลิปสติกนี่ช็อปลุกขึ้นมาคุยเดี๋ยวนี้นะ นี่แอบไปเที่ยวผู้หญิงมาเหรอ ไม่ตื่นใช่ไหม
โอ้ย อุ้ยพี่ไก่พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย
ทำบ้าอะไรเหรอฉันน่ะควรจะถามเธอมากกว่าว่าทำบ้าอะไรเนี่ยแอบมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมแล้วกลับบ้านดึกทุกวันเลยแล้วก็กินเหล้าทุกวันเลยด้วย
โอ้ยโวยวายอะไรวะเนี่ย
มีสักวันไหมที่กลับบ้านเร็วอะตั้งแต่ซื้อบ้านหลังเนี้ยแกกลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันเลยนะช็อป แกมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม แกพูดมาดีกว่าไอ้คนในละคุณ ฉันซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถให้แก แต่แกแอบมีผู้หญิงคนอื่นเหรอ ฮะไอ้คนในละคุณ
ใจเย็นดิพี่ ถ้าพี่เป็นขนาดเนี้ยผมว่าเราเลิกกันเถอะ พี่อะทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งแฟบแบบเนี้ย เอ้ยโอ๊ย
ทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งแฟบ แกบอกเลิกฉันเหรอไอ้คนในละคุณ
ก็ถ้าพี่เป็นอยู่อย่างเงี้ยอย่ามาเจอกันเลยดีกว่าไปไหนก็ไปไป
ได้ ฉันเป็นฝ่ายไปเอง แล้วบ้านหลังนี้รถที่ฉันซื้อให้อ่ะแกก็ผ่อนเอาเองละกันไอ้คนในละคุณ
โอ้ย เออไม่ง้อหรอกไปแล้วอยากกลับมานะ เฮ้ย
รถคันนี้ถูกยึดแล้ว คุณค้างค่างวดมา6 เดือน คุณต้องไปเคลียร์ค่างวดให้ผมด้วย
แต่รถคันนี้ พี่ไก่ผ่อนนะครับไม่ใช่ผม
แต่รถคันนี้เป็นชื่อของคุณไม่ใช่เหรอ คุณต้องรับผิดชอบดิ ถ้าอย่างนั้นชื่อคุณติดแบ็คลิสต์แน่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย
พี่ไก่คะ งั้นมิวขอพูดตรงๆเลยนะคะ คือช็อปอะค่ะเขามาปรึกษามิวเรื่องที่บ้านแล้วก็รถกำลังจะโดนยึด ไหนจะยังติดแบ็คลิสต์อีกนะคะ มิวที่เป็นเพื่อนเก่าของช็อปก็เลยอยากจะมาขอความเห็นใจจากพี่ไก่อะค่ะ ถ้าพี่ไก่จะช่วยโอนทั้งบ้านแล้วก็รถเนี่ยเป็นชื่อพี่ไก่แล้วพี่ไก่จะผ่อนต่อเองได้ไหมคะ
ทั้งบ้านและรถ พี่ก็มีอยู่แล้วทำไมพี่ต้องเอาบ้านและรถของช็อปมาเป็นภาระด้วยล่ะ
ก็ตอนที่พี่ไก่ซื้อให้ผมพี่ไก่บอกว่าจะผ่อนทั้งบ้านทั้งรถให้ผมไม่ใช่หรอครับ
แต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้วไงแล้วทำไมพี่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยล่ะ
ก็ทั้งบ้านทั้งรถ พี่ไก่เป็นคนเสนอซื้อให้ผมเองอ่ะผมไม่ได้ขอสักนิดตอนเนี้ยพี่ไก่ต้องรับผิดชอบนะครับ
ช็อปพี่รับผิดชอบชีวิตเธอมาตลอดพี่ดูแลเธออย่างดีมาตลอด3 ปีแล้วเราเลิกกันแล้วตอนนี้ยังจะต้องให้พี่รับผิดชอบอีกเหรอ
ถ้าอย่างนั้นบ้านรถก็โอนกลับไปเลยเอาไปเป็นชื่อพี่ไก่ไปเลยผมไม่เอาแล้วผมมาทวงความยุติธรรมคืน
ทวงความยุติธรรมคืนนั่นเหรอตลอดเวลาพี่ดูแลช็อปมาเป็นอย่างดีส่งเสียเลี้ยงดูช็อปให้ช็อปมีเงินเรียนไหนยังจะไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก แต่แล้วยังไงเหรอ ช็อปนอกใจพี่ช็อปบอกเลิกพี่ แล้วยังจะมาทวงความยุติธรรมเนี่ยนะ
ช็อปนี่ช็อปรู้จักคำว่าพอบ้างไหมอะมิวนั่งฟังมานานแล้วนะตอนแรกอะมิวก็เห็นใจช็อปนะแต่พอมิวรู้ว่าช็อปเป็นคนบอกเลิกพี่ไก่แล้วไหนจะยังไปมีคนอื่นอีกอะแค่เรื่องบ้านเรื่องรถอะช็อปก็รับผิดชอบผ่อนต่อไปสิช็อปจะมาให้พี่ไก่เขาเปย์ให้แบบนี้ตลอดอะมันไม่ได้นะมันไม่แฟร์กับพี่ไก่เขาเลย
ก็ถ้าอย่างนั้นอ่ะทั้งบ้านทั้งรถพี่ไก่ก็เอากลับไปสิ เรื่องทุกอย่างมันจะได้จบ
นี่ช็อปจะเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยใช่ไหมเคยเป็นผู้รับอะหัดเป็นผู้เสียสละบ้างนะช็อปนี่พี่ไก่เขาหาให้ทุกอย่างขนาดนี้แล้วอะช็อปยังจะมีหน้ามาทวงถามการผ่อนบ้านผ่อนรถอีกเหรอมิวอายแทนช็อปจริงๆเลยนะ
เฮ้ยมิว
แล้วช็อปเองอะก็หัดไปหางานหาการทำบ้างนะสมัยเรียนอะช็อปก็เอาแต่ใช้เงินมิวนะเห็นใจพี่ไก่เขามากๆเลย ถามจริงๆนะช็อปยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมอะ
นั่นสิคะพี่คิดว่าจบกันด้วยดีดีกว่านะคะทองหย่องที่พี่ซื้อให้ช็อปตั้งเยอะตั้งแยะพี่ก็ไม่เคยทวงถามคืน รถน่ะมันเหลือผ่อนอีกแค่ปีเดียวอ่ะช็อปไม่มีปัญญาผ่อนเลยเหรอ
ปัญหาแก้ไม่ยากเลยช็อป ช็อปนี่ไม่น่าพามิวมาด้วยเลยจริงๆ
เออ ลุมด่ากันเข้าไปเอามันให้เต็มที่
น้องมิวคะ พี่จนปัญญาที่จะช่วยช็อปแล้วนะคะ เพราะว่าธุรกิจพี่ก็กำลังแย่เหมือนกันค่ะ
แสดงว่าที่ช็อปเลิกกับพี่ไก่เขาเนี่ยเพราะว่า พี่ไก่เขาหมดตัวแล้วใช่ไหม
มิวมันจะมากเกินไปแล้วนะ มองว่าชอบเป็นคนเห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ดูสภาพพี่ไก่ดิ เงินทองก็จะไม่เหลือแล้ว ฉันจะทนอยู่ทำไมอ่ะไปหาสาวๆสวยๆไม่ดีกว่าเหรอ
เอองั้นแกก็ไปหาสาวๆสวยๆมาช่วยแกรับผิดชอบสิหรือว่าหาแก่ๆอย่างฉันไว้เกาะกินก็ได้ แมงดาออกไปจากบ้านฉันเลยนะออกไปเดี๋ยวนี้
ช็อปกลับเหอะมิวอายเขาไป
นี่มันช็อปนี่นา ช็อป รับสิ